สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Your Universe ต้นฉบับของคลิปนี้ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Once you know this formula, nothing can stop you ถ้าแปลชื่อคลิปเป็นภาษาไทยก็คือ เมื่อคุณได้รู้สูตรนี้แล้ว จะไม่มีอะไรที่สามารถหยุดยั้งคุณได้ เอาละครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่า คุณเคยสงสัยบ้างไหม มีพลังงานบางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่ โดยเป็นตัวกำหนดโชคชะตาของคุณ พลังงานลี้ลับที่ดึงความปรารถนาที่ลึกล้ำที่สุดของคุณให้กลายมาเป็นความจริง ในคลิปวิดีโอนี้ ฉันจะขอเจาะลึกเกี่ยวกับพลังงานที่มองไม่เห็นที่ควบคุมชีวิตของเรา พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เพียงแค่ทฤษฎีลี้ลับ แต่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่คุณกำลังจะได้ค้นพบความลับของศักยภาพที่คุณมีอยู่ ตั้งแต่ส่วนลึกของจิตใต้สำนึก ไปจนถึงทางเลือกในชีวิตประจำวัน คุณคนเดียวเท่านั้นที่เป็นคนถือกุญแจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง แต่ขอเตือนไว้ก่อนว่า สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ในวันนี้ อาจท้าทายทุกสิ่งที่คุณคิดว่าตัวเองรู้ เกี่ยวกับวิธีการที่ความเป็นจริงได้ปรากฏออกมา ในขณะที่เราดำดิ่งสู่ความลี้ลับของจักรวาล และพื้นที่ภายในนั้น ฉันจะแบ่งปันว่ากฎแห่งแรงดึงดูดทำงานให้คุณได้อย่างไร และจะมอบกระบวนการเพื่อการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด 11 ข้อในช่วงท้ายของคลิป เพื่อที่คุณจะสามารถเริ่มใช้มันได้เลยในวันนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับความหมายของการดึงดูดสิ่งต่างๆ อีกทั้งจะสรรสร้างชีวิตที่เป็นของคุณได้อย่างแท้จริง ตอนนี้เรามาเจาะลึกและเรียนรู้วิธีการมองให้ไกลกว่าสิ่งที่ตามองเห็น และจัดการกับโครงสร้างของความเป็นจริงก่อนดีกว่า นักวิทยาศาสตร์ได้มีการค้นพบว่า แก่นแท้ของทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ตั้งแต่อุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ไปจนถึงดวงดาวบนท้องฟ้านั้น เป็นคลื่นพลังงานที่ตอบสนองต่อความสนใจและการจดจ่อของเรา แนวคิดเหล่านี้ครั้งหนึ่งเคยคิดกันว่าเป็นเรื่องลี้ลับที่มีรากฐานมาจากหลักการของควอนตัมฟิสิกส์ ซึ่งแสดงให้เราเห็นว่า การสังเกตของเราได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสภาพแวดล้อม และสิ่งที่เราประสบในฐานะความเป็นจริงที่ประจักษ์อย่างไรบ้าง ด้วยความเข้าใจในสิ่งนี้ เราสามารถเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์พลังงานเหล่านี้ได้ โดยไม่เพียงแค่การสังเกตเท่านั้น แต่ยังสร้างความเป็นจริงที่เราต้องการได้อีกด้วย เรามาดูกันดีกว่าว่ามันทำงานแบบไหน และคุณจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อบรรลุความปรารถนาของคุณได้อย่างไร วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ผ่านเลนส์ของควอนตัมฟิสิกส์ได้เปิดเผยว่า การสังเกตวัตถุสามารถส่งผลต่อสภาวะของมันได้จริง สิ่งนี้เรียกว่า ปรากฏการณ์ผู้สังเกตการณ์ หลักการระบุไว้ว่า อนุภาคจะคงอยู่ในสภาวะของศักยภาพ จนกว่ามันจะถูกสังเกต ซึ่งก็ด้วยการสังเกตเท่านั้น มันจึงจะยึดถือคุณสมบัติบางอย่างเช่น การอยู่ในตำแหน่งบางแห่ง หรือเกิดโมเมนตัมบางอย่าง การค้นพบนี้ได้เชื่อมต่อระหว่างโลกทางกายภาพ และประสบการณ์ส่วนตัวของเรา ความหมายก็คือ ความสนใจจากจิตสำนึกของเราได้เป็นสิ่งที่เข้าไปสร้างความเป็นจริงทางวัตถุอย่างแท้จริง นอกจากนั้น การจดจ่อของเรายังทำหน้าที่เป็นเหมือนสัญญาณที่ควบคุมการไหลของพลังงานที่อยู่รอบๆ ให้สอดคล้องกับความคิดและอารมณ์ของเราด้วย และนี่ก็เป็นกระบวนการทางกายภาพที่สามารถสังเกตได้ในสาขาวิทยาศาสตร์สมอง เป็นความยืดหยุ่นของระบบประสาทที่มีความสามารถในการจัดระเบียบตัวเองได้ โดยสร้างการเชื่อมต่อทางระบบประสาทแบบใหม่ ที่ตอบสนองโดยตรงกับความคิดซ้ำๆและการจดจ่อของเรา ด้วยการจดจ่อไปที่ความคิดเชิงบวก หรือความคิดเชิงลบอย่างต่อเนื่อง เราได้เสริมวิถีระบบประสาทบางอย่าง ซึ่งโดยพื้นฐานแล้ว เป็นการตั้งโปรแกรมสมองของเราในการรับรู้และมีปฏิสัมพันธ์กับโลกในแบบที่ตรงกับความเชื่อของเราเอง ที่สุดแล้วมันก็นำไปสู่การที่เราดลบันดาลประสบการณ์แห่งความเป็นจริงให้เกิดขึ้น กล่าวอีกนัยหนึ่ง ด้วยการจดจ่อความสนใจ ด้วยการคิดและอารมณ์อย่างซ้ำๆทำให้เราได้ติดตั้งแผนที่ในการรับรู้ และมีปฏิกิริยาในสมองของเราเหมือนกับการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การโปรแกรมทางจิตนี้ได้กำหนดวิธีที่เราตีความเหตุการณ์กำหนดวิธีที่เราตอบสนองต่อความท้าทาย และแม้กระทั่งโอกาสต่างๆที่เราสังเกตเห็นรอบๆตัวเรา ด้วยการเปลี่ยนแปลงความเชื่อที่ฝังแน่น ให้กลายเป็นปรากฏการณ์ความคาดหวังที่ทำให้สิ่งต่างๆกลายเป็นจริง ปรากฏการณ์นี้จะส่งผลต่อสิ่งที่เราสามารถรับรู้ และมีประสบการณ์ในโลกภายนอกได้ โดยเรียกกันว่าเป็นความสนใจแบบเลือกสรร ความสนใจแบบเลือกสรรนี้เป็นกระบวนการที่สมองของเราจัดลำดับความสำคัญของข้อมูลที่สอดคล้องกับความเชื่อที่เรามีอยู่ แล้วคัดกรองหรือคัดทิ้งสิ่งที่ขัดแย้งกับความเชื่อนั้นออกไป ตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าโอกาสมีความเป็นไปได้น้อย นั่นก็จะทำให้มีแนวโน้มสูงที่พวกเขาจะไม่สังเกตเห็นโอกาสใดๆที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเอง ด้วยเพราะสมองของเขาไม่ได้ถูกตั้งโปรแกรมให้มองหาสิ่งนั้นในลักษณะเดียวกันกับความเชื่อ ถ้าเราเชื่อว่าตัวเองไม่คู่ควรที่จะมีความสุขหรือความสำเร็จ เราก็จะมองข้ามหรือเพิกเฉยสถานการณ์ที่อาจนำไปสู่ผลลัพธ์เชิงบวกเหล่านี้ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่งที่จะได้รู้ เพราะมันแสดงให้เราเห็นโอกาสที่มีแนวโน้มว่าจะถูกมองข้าม โดยตัวกรองที่เราสร้างขึ้นในจิตใจของเราเอง ยิ่งเราส่งเสริมรูปแบบเฉพาะผ่านทางการจดจ่อความเป็นจริงของเรา ก็ยิ่งสะท้อนสิ่งเหล่านี้ออกมาให้เห็น อันแสดงถึงบทบาทอันทรงพลังของจิตใจในการกำหนดและดลบันดาลประสบการณ์ของเรา แม้โดยการเปลี่ยนแปลงความเชื่อ เราได้เปลี่ยนแปลงนิสัยของการจดจ่อ เราสามารถขยายการรับรู้ของสนามพลัง เพื่อรวบรวมและดึงดูดประสบการณ์ที่ต้องการได้ การเขียนโปรแกรมใหม่นี้เป็นสิ่งที่สำคัญ หากเราต้องการไม่เพียงแค่การมองเห็น แต่เป็นการมองเห็นโอกาสที่สอดคล้องกับเป้าหมายที่เราต้องการดลบันดาลอีกด้วย การเชื่อมโยงระหว่างจุดที่เรามุ่งความสนใจไปยังสิ่งนั้น ซึ่งเป็นการจดจ่อของเรากับความเป็นจริงที่เราได้มีประสบการณ์นั้น มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการทำความเข้าใจพลังที่แท้จริงของกฎแห่งแรงดึงดูด รวมทั้งวิธีการที่มันสามารถก่อเกิดผลลัพธ์ได้อย่างแท้จริง นั่นก็ด้วยการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราจดจ่ออย่างต่อเนื่อง นั่นรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงนิสัยทางจิตและสภาวะอารมณ์ของเรา เราสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราในแบบที่สำคัญมากๆ ด้วยความเข้าใจและนำศาสตร์แห่งการจดจ่อ รวมทั้งการสังเกตมาใช้ คุณจะสร้างการเปลี่ยนแปลงและดลบันดาลชีวิตในลักษณะที่เป็นไปอย่างจงใจและตั้งใจ ซึ่งเรื่องนี้ได้รับการสนับสนุนจากหลักฐานทั้งจิตใจและทางกายภาพ ลองคิดว่าโลกประกอบไปด้วยคลื่นพลังงานที่มองไม่เห็น คลื่นเหล่านี้กลายเป็นสิ่งที่มองเห็นได้ เมื่อเรามีการสังเกตมันเท่านั้น ซึ่งแปลว่าไม่มีอะไรที่มีอยู่จริงเลย จนกว่าเราจะให้ความใส่ใจในสิ่งนั้น การจดจ่อของเราเป็นตัวกำหนดสิ่งที่เราสร้างขึ้นมารอบๆตัวเรา ไปจนถึงรายละเอียดที่เล็กน้อยที่สุด ด้วยการชี้แนะแนวทางความเชื่อ และความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ลึกๆภายในจิตใต้สำนึก คุณสามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการได้ และยังมีเทคนิคอีกมากมาย เช่นการสร้างจินตภาพและการทำสมาธิ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการดลบันดาลสิ่งเหล่านั้นออกมา อย่างไรก็ดี ถ้าจิตใต้สำนึกเต็มไปด้วยความสงสัย เช่น ความเชื่อที่ว่าเราจะไม่มีวันร่ำรวย หรือเจอความรักดีๆ หรือบรรลุความฝัน ความคิดเชิงลบเหล่านี้จะไปขัดขวางความปรารถนาของเราให้กลายเป็นรูปเป็นร่าง อีกทั้งความเชื่อก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการทำให้ความฝันของเราเป็นความจริง อย่างไรก็ดี ปัญหาเรื่องคำอธิบายที่คลุมเครือในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดนั้น มีพื้นฐานว่าความเป็นจริงนั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ซึ่งไม่ได้มีการอธิบายกระบวนการหรือวิธีการที่สิ่งต่างๆปรากฏออกมาอย่างแท้จริง ซึ่งฉันจะเปิดเผยให้คุณทราบที่นี่ ทุกสิ่งในโลกดำรงอยู่ในรูปแบบของคลื่นพลังงานที่มองไม่เห็นจนกว่าเราจะมีสติรับรู้ให้ความสนใจมัน มันเป็นเรื่องการกระทำของการสังเกตที่ทำให้มันเกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา หรืออีกนัยหนึ่งจิตสำนึกเป็นสิ่งที่สร้างความเป็นจริงที่ส่งผลกระทบต่อสสาร และสิ่งแรกที่ได้รับผลกระทบจากความคิดของเราและจิตสำนึกของเราคือตัวตนและสภาพแวดล้อม ทุกสิ่งที่เราได้มีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นการได้กลิ่นการลิ้มรสการสัมผัสและการได้ยินเป็นการป้อนข้อมูลทางประสาทสัมผัสซึ่งจิตใต้สำนึกจะเชื่อมโยงความรู้สึกเหล่านั้นอย่างทันทีทันใด กลายเป็นความทรงจำของเหตุการณ์ที่ถูกเก็บไว้เพื่อเรียกคืนในภายหลังเช่นหากมีเสียงเฉพาะอันใดที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์อันเปี่ยมสุขเมื่อเสียงถูกได้ยินจิตก็จะจดจำประสบการณ์ที่น่าพึงพอใจจากเสียงนั้นได้และระลึกถึงความรู้สึกที่สอดคล้องกับมันสิ่งนี้ยังสามารถส่งผลต่อการเชื่อมโยงที่ไม่ดีได้ด้วยเช่นกันสิ่งที่สร้างขึ้นนั้นมาจากความทรงจำที่ปิดกั้นในแง่ลบในระดับจิตใต้สำนึกเมื่อพวกเขาได้มีประสบการณ์นั้น สิ่งเหล่านี้คือพลังงานที่ถูกส่งออกไปและถูกดูดซับจนเรากลายเป็นคนที่เสพติดความรู้สึกเหล่านี้ในระดับเซลล์โดยส่งผลต่อการสร้างฉากเหล่านั้นขึ้นมาซ้ำๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราปรารถนาที่จะได้สัมผัสอีกครั้งหรือไม่ก็ตาม ในฐานะของมนุษย์วิธีการที่เราสังเกตและมีประสบการณ์กับสิ่งต่างๆนั้น ขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเราซึ่งส่วนใหญ่ถูกสร้างมาจากความรู้สึกและความทรงจำจากประสบการณ์ในอดีต ดังนั้นคุณจะต้องตั้งใจใส่ข้อมูลใหม่ๆเข้าไปในจิตใจในปัจจุบันเพื่อสร้างอนาคตขึ้นมาใหม่ วิทยาศาสตร์ทุกวันนี้ประมาณการว่า 95% ของการทำงานในสมองของเรานั้นไม่ได้เป็นไปอย่างมีสติซึ่งหมายความว่าการตัดสินใจส่วนใหญ่ที่เราทำการกระทำที่เราเลือกอารมณ์พฤติกรรมและการตอบสนองของเราขึ้นอยู่กับ 95% ของการทำงานของสมองที่อยู่นอกเหนือการรับรู้อย่างมีสติของเรา จิตสำนึกจึงประกอบด้วยส่วนที่เหลือเพียง 5% เท่านั้น นอกจากนี้สมองยังผลิตพลังงานได้ประมาณ 25 วัตต์และจิตใต้สำนึกจะส่งพลังงานนี้ไปตามความปรารถนาอารมณ์และแรงกระตุ้นตามที่พลังงานในจิตใต้สำนึกนั้นจะไม่มีวันหมดสิ้นสมองของคุณทำงานตลอด 24 ชั่วโมงตลอดชีวิตของคุณและนี่คือจุดสำคัญที่ควรทราบเมื่อจิตสำนึกอันเป็นสิ่งที่คุณมีความปรารถนาที่จะมีประสบการณ์อย่างแท้จริงและจิตใต้สำนึกที่มีพื้นฐานมาจากความทรงจำและโปรแกรมเก่าๆเมื่อสองสิ่งนี้มีความขัดแย้งกันจิตใต้สำนึกจะชนะเสมอเพราะมันมีพลังมากที่สุด ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคนคนหนึ่งตัดสินใจอย่างมีสติที่จะหยุดการผัดวันประกันพรุ่ง โดยที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงความปรารถนาของจิตใต้สำนึก ในการหลีกเลี่ยงงานบางอย่างที่เฉพาะเจาะจง ในที่สุดจิตใต้สำนึกก็จะเป็นผู้ชนะ และกลับไปสู่สิ่งที่มันเคยเรียนรู้ นั่นคือนิสัยของการผัดวันประกันพรุ่ง ในกรณีนี้จิตใต้สำนึกจำต้องได้รับการฝึกใหม่ ให้เห็นคุณค่ากับการจัดระเบียบ และการกระทำที่ตรงต่อเวลา เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน สิ่งนี้ได้ผลในการออกกำลังกายและการควบคุมอาหาร การอดออมหรือการใช้เงิน การค้นหาความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน การได้ทำงานหรืออาชีพที่สมบูรณ์แบบ และโดยพื้นฐานแล้ว เป็นทุกๆอย่างในชีวิตของเรา จิตสำนึกด้วยตัวมันเองมีความทรงจำที่จำกัด และส่วนใหญ่อยู่ในระยะสั้นๆ ในทางตรงข้าม จิตใต้สำนึกมีความทรงจำที่ไม่มีสิ้นสุด มันเพียงพอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมี และสิ่งที่คุณจะได้มีประสบการณ์ในชีวิตของคุณภายหน้า และนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงได้มีชัยเหนือจิตสำนึกของเรา ความปรารถนาที่มีสติของเรา เว้นแต่เราจะเอาชนะมันด้วยนิสัยใหม่ๆ ต่อไปเราจะพูดถึงแง่มุมที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของจิตใต้สำนึกที่ส่งอิทธิพลต่อสิ่งที่ปรากฏออกมาเป็นประสบการณ์ จิตใต้สำนึกมักจะถูกกักขังไว้ในสิ่งที่เรียกว่า การมองข้ามการเปลี่ยนแปลง คือการไม่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อม ที่สามารถเห็นได้อย่างชัดเจน เป็นการปิดกั้นสิ่งที่บุคคลแสวงหาจากชีวิต มีการทดลองเกี่ยวกับการมองข้ามการเปลี่ยนแปลง เพื่อแสดงให้เห็นว่า ผู้คนมักไม่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการมองเห็นในสภาพแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความสนใจของเขาได้ถูกเบี่ยงเบนไป หรือไม่คาดหวังการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มีการทดลองที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก อันแสดงให้เห็นถึงปรากฏการณ์นี้ คือการทดสอบกอริลลาที่มองไม่เห็น โดยเป็นนักจิตวิทยาคริสชิบบาลีและแดนไซมอนได้ทำการทดลองไว้ ในการทดลองนี้ ผู้เข้าร่วมการทดลองถูกบอกให้คอยนับจำนวนครั้งของการผ่านลูกบาสเกตบอลไปมาระหว่างผู้เล่น ระหว่างกิจกรรมที่ว่านี้ ปรากฏว่ามีคนใส่ชุดกอริลลาเดินเข้ามาตรงกลางฉาก แต่น่าประหลาดใจที่ผู้เข้าร่วมทดสอบจำนวนมาก ไม่ได้สังเกตเห็นกอริลลานั้นเลย เพราะความสนใจของพวกเขาจดจ่ออยู่ที่การนับจำนวนครั้งที่ลูกบาสได้ถูกส่งกันไปมา แล้วเรื่องนี้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูด และการใช้จิตดลบันดาล สิ่งนั้นก็คือ การทดลองนี้เน้นย้ำว่าระบบการรับรู้ของเราสามารถมองข้ามการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมได้อย่างไร ซึ่งบ่งชี้ว่าเรารับรู้และจดจำเพียงเศษเสี้ยวของรายละเอียดจากสิ่งที่เรามองเห็นเท่านั้น กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเรามักไม่ใส่ใจที่จะรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราส่วนใหญ่จนถึงจุดที่เราไม่สามารถสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในสภาพแวดล้อมของตัวเอง รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงที่เราได้เคยร้องขอเอาไว้ ที่จริงแล้วประสบการณ์ที่คุณต้องการดลบันดาลออกมาไม่ได้แค่ความเป็นไปได้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงความน่าจะเป็นที่คุณน่าจะพลาดไปเนื่องจากการจดจ่อการรับรู้อย่างมีสติและเนื่องจากตัวกรองจากจิตใต้สำนึกที่สอดคล้องกับสิ่งที่ฉันจะสอนคุณให้เปลี่ยนแปลงในอีกสักครู่ อย่างแรกมันจำเป็นที่จะต้องเข้าใจว่ามีสองวิธีที่ผู้คนมีแนวโน้มที่จะจดจ่อและให้ความสนใจนั่นก็คือ 1. ไปยังสิ่งที่พวกเขาต้องการและ 2. ไปยังสิ่งที่ไม่ต้องการและหลายครั้งที่ผู้คนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขากำลังจดจ่อไปยังสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการตัวอย่างเช่นหากมีคนถามว่าทำไมการประหยัดเงินถึงเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเขา เขาก็อาจตอบด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งจากสองวิธีคำตอบแรกจะให้เหตุผลว่ากลยุทธ์การออมจะช่วยยกระดับชีวิตของเขาได้ อย่างไรก็ตามหากเขาจดจ่อไปยังสิ่งที่ไม่ต้องการการตอบก็อาจจะเป็นว่าฉันต้องการที่จะประหยัดเงินเพราะถ้าไม่ทำแล้วก็ฉันจะดิ้นรนเพื่อการหารายได้ฉันอาจมีเงินไม่เพียงพอสำหรับเหตุฉุกเฉินและฉันจะใช้เวลาวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินในกรณีแรกบุคคลนี้เคลื่อนตัวไปยังเป้าหมายที่ตั้งใจไว้และในกรณีที่สองเขาพยายามบรรลุเป้าหมายด้วยการเคลื่อนที่ไปยังด้านตรงข้ามกับสิ่งที่ตัวเองต้องการกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปหาสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการซึ่งก็จะยิ่งทำให้การสังเกตนั้นกลายเป็นความจริงที่ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก สองวิธีของการจดจ่อของจิตใจได้ก่อเกิดผลลัพธ์ที่ต่างกันมากดังนั้นจึงมีความจำเป็นถ้าเราต้องการที่จะสร้างและดลบันดาลชีวิตในแบบที่เราต้องการที่จะมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง โดยที่เราจำต้องใช้สติเพื่อเรียนรู้ว่าแบบไหนที่เราจำต้องทำสิ่งเหล่านี้จิตใจจะค้นพบวิธีสร้างสิ่งที่เราจดจ่อเมื่อเราพยายามถอยห่างจากสิ่งที่ไม่ต้องการจริงๆแล้วยังคงมีการจดจ่อความสนใจไปที่สิ่งนั้นและจิตใจก็รับเอาสิ่งที่เราจดจ่อไปตามนั้นเลยจริงๆมันจะคิดเองว่าเราต้องการสิ่งที่เราจดจ่อซึ่งมันไม่คำนึงว่าสิ่งนั้นจะเป็นลบหรือไม่และเริ่มกระบวนการดึงดูดหรือสร้างสิ่งต่างๆที่เราสนใจในทันทีด้วยการมอบสิ่งต่างๆที่ตรงกับประสาทสัมผัสของเราแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการที่จะมีประสบการณ์เลยก็ตาม ความสนใจประเภทนี้จะสร้างแผนผังภายในความเป็นจริงขึ้นมา ที่จิตใจจะสามารถติดตามไปได้ตลอดทั้งวัน ทุกๆวันเรากำลังให้ความสนใจกับบางสิ่ง ความสามารถในการจดจ่อไปยังสิ่งที่จำเพาะเจาะจง และระงับทุกสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ เป็นกุญแจสำคัญในการควบคุมประสบการณ์และความเป็นจริงของคุณ การควบคุมความสนใจและการจดจ่อของเราทำให้เรามีพลังงานมหาศาลเหนือความเป็นจริง และสามารถบรรลุผลสำเร็จได้อย่างง่ายดายด้วยการฝึกฝน เพื่อกระตุ้นจิตใต้สำนึกของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อที่จะค้นหาสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขและความเบิกบาน คุณสามารถปฏิบัติตามเทคนิคและกลยุทธ์ทางจิตวิทยาได้อย่างหลากหลาย ต่อไปนี้จะเป็นเคล็ดลับและเทคนิคการปฏิบัติ 11 ข้อ เพื่อให้คุณเกิดความเชี่ยวชาญทักษะและสร้างความเป็นจริงด้วยตัวคุณเอง ข้อที่ 1 ประเมินสิ่งที่ดูเหมือนเป็นลบต่อคุณอีกครั้ง ด้วยการประเมินสิ่งที่อาจถือได้ว่าเป็นประสบการณ์เชิงลบในแบบใหม่ จะทำให้เรามีโอกาสที่จะจดจ่อไปยังองค์ประกอบที่ดีของสิ่งที่ดูเหมือนเป็นเหตุการณ์ร้าย การฝึกทางจิตใจนี้จะเริ่มสร้างรูปแบบของจิตใต้สำนึกในการมองหาแต่สิ่งที่เป็นแง่บวก จำไว้ว่าสิ่งที่เราจดจ่อคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นในความเป็นจริง ถ้าจิตใต้สำนึกเรียนรู้ผ่านการมีสติซ้ำๆด้วยการค้นหาสิ่งที่เป็นด้านบวกโดยอัตโนมัติ ช่องทางการรับรู้ก็จะถูกเปิดออกสู่ด้านที่เป็นบวกมากขึ้น แล้วสิ่งที่เป็นบวกนั้นก็จะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเรา ข้อที่ 2 ท้าทายตัวเองในเวลาว่าง ระหว่างเวลาว่างที่ไม่ได้มีสิ่งใดกำหนดไว้ หลายๆ คนมักจะเข้าสู่โหมดของการประมวลผลข้อมูลระดับต่ำ ซึ่งก็คือการเฝ้ากังวลต่อสิ่งต่างๆ หรือการทำกิจกรรมธรรมดาเช่น การดูโทรทัศน์ การจัดตารางเวลาเพื่อทำสิ่งต่างๆที่เราชอบทำในเวลาว่าง จะหยุดสมองจากลักษณะของความเกียจคร้าน และหวนกลับไปสู่การเขียนโปรแกรมแบบเก่าที่เกิดขึ้นแบบอัตโนมัติ ด้วยการจัดตารางเวลาสำหรับกิจกรรมที่มีประสิทธิภาพในเวลาว่าง จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น และกระตุ้นประสบการณ์ในเชิงบวก ด้วยการทำซ้ำๆ สิ่งนี้ได้ไปกระตุ้นจิตใต้สำนึก เป็นการมองหาสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ได้อย่างอัตโนมัติและต่อเนื่อง ข้อ 3 ชื่นชมความดีทั้งหมดที่คุณเห็น นี่เป็นหนึ่งในความลับของการเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุดในโลก ที่เราจะพบเห็นในสิ่งที่เรามองหา และเราสามารถฝึกตัวเองให้เป็นส่วนหนึ่งของความสุขที่รอคอยอยู่เสมอ โดยที่เราไม่ต้องอดทนรอความสุขที่จะมาถึง เราสามารถค้นหามันและซาบซึ้งกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราได้โดยการแสดงการสำนึกรู้คุณและชื่นชมกับสิ่งน่ารักทั้งหลายที่มีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหอมของดอกกุหลาบเสียงหัวเราะคิกคักของเด็กๆหรือแบงค์5 ดอลลาร์ที่เราบังเอิญพบในกระเป๋าเสื้อโค้ทเก่าๆเราสามารถสอนจิตใจสำหรับสิ่งที่เราต้องการจากชีวิตได้เช่นเดียวกับอีก2กระบวนการที่เหลือการปฏิบัตินี้จะกลายเป็นอัตโนมัติและจิตใจจะแสวงหาสิ่งที่เรากำลังจดจ่อมากยิ่งขึ้นและทำให้มันปรากฏขึ้นในประสบการณ์ความเป็นจริงของเรา ข้อที่ 4 คือการใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมของคุณเพื่อการย้ำเตือนถึงความตั้งใจของคุณอย่างต่อเนื่อง ให้คุณวางสัญลักษณ์บางอย่างอาจจะเป็นสีหรือสิ่งของที่แสดงถึงเป้าหมายของคุณให้พบเห็นได้บ่อยๆเช่นหากคุณมีเป้าหมายในการเดินทางให้มากขึ้นให้เก็บภาพเครื่องบินหรือหนังสือท่องเที่ยวไว้ในพื้นที่การทำงานของคุณ สิ่งของเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจที่ละเอียดอ่อนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้การจดจ่อของคุณสอดคล้องกับความต้องการที่คุณมี ข้อ 5 ไปไกลกว่าการใช้คำย้ำจิตทางวาจาโดยใช้การย้ำจิตด้วยประสาทสัมผัสเป็นการกระตุ้นประสาทสัมผัสของคุณให้มากขึ้น คุณสามารถทำสิ่งนี้ได้โดยการสร้างเพลย์ลิสต์ของเสียงที่ให้ความรู้สึกถึงการบรรลุเป้าหมายของคุณ เช่นหากคุณอยากหลีกหนีจากความเร่งรีบที่พลุกพล่านของเมืองใหญ่คุณอาจใช้กลิ่นหอมที่เชื่อมโยงกับเป้าหมายของคุณเช่นเทียนหอมกลิ่นมหาสมุทรสำหรับจุดหมายปลายทางริมชายหาด ใช้องค์ประกอบทางประสาทสัมผัสเหล่านี้ให้บ่อยครั้งขณะที่นั่งทำสมาธิหรือใคร่ครวญเป้าหมายของคุณ ข้อ 6 เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการกำหนดน้ำเสียงเชิงบวกเรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเชิงบวกซึ่งอาจเป็นคำพูดสร้างแรงบันดาลใจคำพูดย้ำจิตหรือการทำสมาธิสั้นๆโดยจดจ่อไปที่การสำนึกรู้คุณการเตรียมความพร้อมเชิงบวกในตอนเช้าสามารถชักนำจิตใต้สำนึกของคุณไปสู่การสังเกตและชื่นชมสิ่งดีๆได้อย่างละเอียดอ่อนตลอดทั้งวัน ข้อ 7 ใช้สิ่งที่เรียกว่าการซ้อนนิสัยเพื่อประโยชน์ของคุณ นี่คือการที่คุณเชื่อมโยงนิสัยที่พึงปรารถนาใหม่ๆเข้ากับนิสัยที่ได้มีการสร้างไว้แล้วเช่นหากต้องการฝึกสติเพื่อเพิ่มความสุขคุณสามารถร่วมการฝึกนี้เข้ากับกิจวัตรการจิบกาแฟยามเช้าโดยแบ่งเวลาสัก 2-3 นาทีเพื่อนั่งสมาธิก่อนหรือหลังการดื่มกาแฟ วิธีนี้จะช่วยให้เกิดนิสัยใหม่ที่ช่วยส่งเสริมจิตใต้สำนึกของคุณโดยการแสวงหาความสุขโดยอัตโนมัติ ข้อ 8 บริโภคสื่ออย่างมีสติ จงใส่ใจกับสื่อที่คุณบริโภค มีส่วนร่วมกับหนังสือ ภาพยนตร์ เพลง และพอดแคสต์ที่ช่วยยกระดับ และสร้างแรงบันดาลใจ จิตใต้สำนึกของคุณจะดูดซับเนื้อหาของสภาพแวดล้อมที่คุณป้อนเข้าไปอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้น สื่อเชิงบวกสามารถเขียนโปรแกรมให้สะท้อนการยกระดับจิตใจเหล่านี้ในชีวิตประจำวันของคุณได้ ข้อ 9 สร้างจินตภาพตัวคุณเองที่มีความสุขและความเบิกบานบ่อยๆ การสร้างจินตภาพเป็นเครื่องมืออันทรงพลัง มันสามารถปรับจิตใต้สำนึกของคุณให้รับรู้ และติดตามเส้นทางที่นำไปสู่สภาวะเหล่านี้ จินตนาการถึงสถานการณ์ที่คุณรู้สึกสมหวังและพอใจ และจิตใต้สำนึกจะเริ่มนำทางคุณไปสู่การสร้างวิสัยทัศน์เหล่านี้ให้กลายเป็นความจริง ข้อ 10 จดบันทึกความสุข ทุกๆวันให้คุณเขียนสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข อาจเป็นความสำเร็จที่คุณภาคภูมิใจ หรือแม้แต่แง่มุมต่างๆของตัวคุณเองที่คุณชื่นชม การปฏิบัติเช่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยยกระดับสภาวะอารมณ์ของคุณในตอนนั้นได้เลย แต่มันยังรวมถึงการตอกย้ำรูปแบบการรับรู้และชื่นชมความสุขได้ด้วย ข้อ 11 ฝึกจิตวิทยาเชิงบวกที่โฟกัสที่จุดแข็งมากกว่าจุดอ่อน แบบฝึกหัดต่างๆ เช่น การเขียนเกี่ยวกับตัวตนที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ สามารถไปกระตุ้นให้จิตใต้สำนึกของคุณ จดจ่อไปที่ความเป็นไปได้ในเชิงบวกในอนาคต และขั้นตอนที่จำเป็นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น กลยุทธ์เหล่านี้เกี่ยวข้องกับการผสมผสานระหว่างการเปลี่ยนแปลง การกระทำโดยตรง และการเปลี่ยนแปลงกรอบความคิด ที่ออกแบบมาเพื่อปรับจิตใต้สำนึกของคุณใหม่ โดยการใช้เคล็ดลับเหล่านี้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ จิตใต้สำนึกของคุณจะค่อยๆเรียนรู้ที่จะค้นหา และจดจ่อไปที่องค์ประกอบที่ช่วยเพิ่มความสุข และความเป็นอยู่ของคุณโดยอัตโนมัติ จิตใต้สำนึกที่เป็นส่วนหนึ่งของเราอยู่นอกเหนือการรับรู้ในแบบปกติ ดังนั้นเราจึงต้องทำสิ่งที่พิเศษเพื่อชี้ให้เห็นการเข้าถึง โดยที่จิตสำนึกของคุณควรที่จะเป็นนาย และจิตใต้สำนึกของคุณควรเป็นยักษ์จินนี่ เมื่อเราเรียนรู้วิธีการฝึกจิตใต้สำนึกให้จดจ่อไปยังผลลัพธ์ที่ต้องการ เราสามารถทำการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามที่ปรารถนาในชีวิต หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ เพื่อได้มาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการ คุณจำต้องเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ภายในจิตใต้สำนึกของตัวเองเสียก่อน แล้วแผนที่ภายในจะตามมาเสมอ หมายความว่าถ้าคุณไม่ชอบสิ่งต่างๆในชีวิตของคุณในตอนนี้ หรือคุณยังไม่ประสบความสำเร็จในการดลบันดาลสิ่งที่คุณต้องการ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงจิตใต้สำนึกของคุณให้มีสติจดจ่อและสัมผัสกับความเป็นจริงที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ตัวกรองของเรากำหนดสิ่งที่เราให้ความใส่ใจ เราสามารถใช้ตัวกรองเหล่านี้โดยไม่รู้ตัว เหมือนเช่นคนที่โชคไม่ดีหลายๆคนทำหรือเราสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญและใช้มันอย่างมีสติด้วยความตั้งใจและมีเจตนาที่ดี ด้วยการฝึกฝนอย่างมีสติตัวกรองใหม่ของเราจะทำงานโดยไม่รู้ตัวและโดยอัตโนมัติซึ่งสร้างชีวิตที่เรากำหนดไว้ล่วงหน้า หากเราเลือกที่จะใช้งานการจดจ่ออย่างมีสติและโดยเจตนาเราสามารถสร้างทุกสิ่งที่เราต้องการได้มันเรียบง่ายแบบนั้น และสิ่งที่เป็นผลตอบแทนที่สำคัญที่สุดในแง่ของการใช้การจดจ่อเพื่อสร้างสิ่งที่ต้องการคือการสร้างแผนที่ว่าอนาคตของเราจะปรากฏออกมาอย่างไรและนั่นคือวิธีการที่กฎแห่งแรงดึงดูดทำงานอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบนะครับและขอบคุณสำหรับผู้ที่กด Subscribe เพื่อมาเป็นเพื่อนร่วมทางในการเดินทางเส้นทางสายนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ